หากคุณเป็นลูกค้าสินเชื่อธนาคารกสิกรไทย ทราบหรือไม่ว่ามีประกันที่ไม่จำเป็นต้องทำในการขอสินเชื่อนะคะ แต่ทราบหรือไม่ว่าอาจจะมีประโยชน์กับคุณนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ในส่วนของประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินถ้าหากเข้าไปใช้บริการกับทางธนาคาร และมีการขอสินเชื่อ ก็จะทราบว่าต้องมีประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อด้วย ทีนี้เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ว่าในส่วนของประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อเป็นอย่างไรค่ะ ประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อบ้าน หมายถึงหากผู้กู้เสียชีวิต บริษัทประกันจะเป็นผู้รับผิดชอบในการชำระหนี้แทนผู้กู้ ตามเงื่อนไขที่ได้ระบุไว้ในกรมธรรม์นะคะสำหรับประโยชน์ของการทำประกันสินเชื่อ เพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อบ้านนั้น จะบอกว่ากรณีผู้ขอสินเชื่อเสียชีวิต ภาระหนี้จะไม่ตกไปที่ทายาทของผู้เสียชีวิต บริษัทประกันเป็นผู้ชำระหนี้แทนตามทุนประกันที่ระบุไว้ในกรมธรรม์และหากมีทุนประกันส่วนที่เหลือจากภาระหนี้จะมอบให้ทายาทค่ะ เบี้ยประกันภัยนี้นะคะ สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ หากกรมธรรม์มีระยะเวลาตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปด้วย เรียกว่าผู้ที่ทำประกันภัยได้สิทธิ์ในการคุ้มครองชีวิตของเรานะคะ กับวงเงินที่เรากู้ไว้กับทางธนาคารนะ ทายาทก็ไม่ต้องมาส่งชำระต่อ และที่สำคัญค่าเบี้ยในส่วนของปีที่เราส่งชำระไปเนี่ยสามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยค่ะ ลูกค้าควรทำประกันด้วยทุนประกันและระยะเวลาคุ้มครองเท่าไหร่ ทำตลอดระยะเวลาเท่ากับวงเงินสินเชื่อค่ะ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ สามารถเลือกทุนประกันและระยะเวลาคุ้มครองได้เอง ทั้งนี้หากทำไม่เต็มวงเงิน หรือไม่ครบระยะเวลาเงินกู้ จะมีความเสี่ยงของสินไหมที่จะไม่ครอบคลุมภาระหนี้ และภาระหนี้จะตกไปยังทายาทหากเสียชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดี๋ยวเรายกตัวอย่างนะคะ หากคุณผ่อนบ้าน 20 ปี ทำประกันภัย 10 ทำประกันชีวิต 10 ปี แต่ในปีที่ 11 ผู้กู้เสียชีวิตไม่มีความคุ้มครองเลยนะคะ กลายเป็นภาระหนี้ของทายาทไปเลย ธนาคารบังคับให้ลูกค้าทำประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อหรือไม่ คำตอบก็คือไม่บังคับนะคะ เป็นทางเลือกที่ลูกค้าจะทำ มีสิทธิ์เลือกที่จะทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อหรือไม่ก็ได้ จะทำหรือไม่ทำก็ได้ ซึ่งไม่มีผลต่อการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อค่ะ ใครควรทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อค่ะ คำตอบก็คือ ลูกหนี้ผู้ที่มีรายได้หลักของครอบครัว ทั้งนี้หากมีการกู้ร่วมกัน2คน ควรทำประกันทั้ง2คน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงไม่ต้องทิ้งภาระหนี้ให้กับอีกคนหนึ่งนั่นเองค่ะ ทำไมทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ แล้วถึงได้ส่วนลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ต้องบอกว่าเนื่องจากธนาคารเห็นความสำคัญของการทำประกัน กรณีลูกค้าซื้อประกันชีวิต จะช่วยทำให้ความเสี่ยงของธนาคารลดลงด้วย ในขณะที่ยังชำระหนี้ไม่ครบถ้วนหรือลดลง ธนาคารเห็นความเสี่ยงลดลง จึงตอบแทนด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยให้กับลูกค้า โดยจะให้อัตราดอกเบี้ยที่ลดลงต่อปีนะคะ เฉพาะปีที่1ค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อของทางธนาคารกสิกรไทย หลายๆท่านที่กำลังจะทำหรือที่กำลังสงสัย ว่าเอ๊ะประกันคุ้มครองเงินสินเชื่อคืออะไรยังไงทำไมเราต้องทำเราควรทำหรือเราไม่ควรทำวันนี้เราก็ได้มาแชร์นำมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้ทราบกันแล้วนะคะและเหมือนเคยค่ะก่อนที่จะจากไปหากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ